วิธีดูรหัสผ่าน Facebook อัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2021 นี้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ในคลิปนี้หนึ่งจะพาทุกท่านนะครับ มาดูรหัสผ่านของ Facebook เป็นวิธีที่อัปเดตล่าสุดปี 2021 นี้นะครับ วิธีนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการดู password ของแอปอื่นๆ ได้อีกด้วยนะครับ ให้เราไปที่ Gmail ถ้าเครื่องของใครไม่มี Gmail นะครับ ให้ไปติดตั้งบัญชี Gmail ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ติดตั้ง Gmail มาเสร็จปุ๊บนะครับ ทีนี้ไปที่มุมขวาบนครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ กดเข้าไป เราจะเห็นชื่อบัญชี Gmail ของเราตรงนี้นะครับ ที่เราใช้ตั้งแต่เปิดใช้งานมือถือเราครับ ตอนเราซื้อมือถือใหม่ๆเราก็ลงทะเบียนใส่เข้าไปตรงนี้ครับ ให้เราไปดูตรงนี้ว่าตรงหรือเปล่าที่เราใช้แรกๆ ถ้าใช่เราก็ไปที่จัดการบัญชี Google เขาจะเด้งเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วให้เราไปที่แถบด้านบนตัวนี้ครับ กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ความปลอดภัย เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไป ไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านตัวนี้ครับ กดเข้าไป เมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ เราจะเห็น facebook.com ในที่นี้ก็จะบอกว่ามี 2 บัญชีนะครับ แล้วก็ Google แล้วก็แอปตัวนี้จะเป็นแอปทำความสะอาดที่บ้านหนึ่งนะครับ มันถูกเก็บไว้ด้วยนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะพาทุกท่านมาดูรหัส Facebook นะครับ ก็ไปเลือกที่ Facebook ในหน้านี้เขาจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราก็ใส่ลงไป แต่ถ้าเครื่องของใครไม่มีรหัสล็อกหน้าจอใส่ไว้ เขาจะบังคับให้เราตั้งรหัสล็อกหน้าจอนะครับ เราก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอตามที่เขากำหนดนะครับ ถ้ามีคำถามคำตอบอะไรเราก็ใส่คำถามคำตอบตามนั้นลงไปนะครับ แต่ในที่นี้ของหนึ่งตั้งไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือเราลงไปเลยครับ พอใส่รหัสล็อกหน้าจอเสร็จปุ๊บนะครับ เขาจะเด้งไปเปิดให้เราเห็นเลยแบบนี้นะครับ อันนี้คือ Facebook นะครับ เขาก็จะบอกว่าชื่อบัญชี Facebook เราชื่ออะไรนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปดวงตานะครับ จะคล้ายๆกับดูใน Google ที่หนึ่งเคยสอนเอาไว้นะครับ เขาจะเป็นจุดๆๆอย่างนี้เห็นไหมครับ เราอยากดูนะครับ กดที่รูปดวงตาครับ เห็นไหมครับ เขาโชว์ตัวเลข password ให้เราเห็นทันทีนะครับ เพียงแค่นี้เราก็รู้ได้แล้วครับว่า Facebook ของเราใช้ password อะไร เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เองครับ พอเราดูเสร็จแล้วก็กดดวงตาปิดไปแบบนี้ครับ แค่นี้เองครับเราก็รู้แล้วครับว่า Facebook เรารหัสอะไรนะครับกดออกไปครับ ปัดออกไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ ถ้าของใครนะครับเข้ามาตามที่1พาไปดูแล้วปรากฏว่าดูไม่ได้หรือว่าไม่มีข้อมูลอะไรอยู่เลยนะครับก็แสดงว่าท่านผู้ชม ไม่ได้ล็อกอินบัญชี Gmail ตัวนี้ตั้งแต่แรกหรือว่าก่อนที่จะ เข้าใช้งาน Facebook นั่นเองนะครับดังนั้น Gmail ตัวนี้ถึงไม่สามารถเก็บ username password Facebook ของเราเอาไว้ได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลนะครับดังนั้น วิธีแก้ให้ทำยังไงก็ให้ทำตามนี้ครับให้เราไปที่ Facebook ของเรานะครับ อันนี้หนึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับกรณีของคนที่ยังเข้า Facebook ได้นะครับให้ทำตามนี้นะครับและถ้าเกิดว่าใครเข้า Facebook ไม่ได้แล้วอาจจะต้องส่งเอกสารยืนยันตัวตนเข้าไปวิธีการส่งเอกสารนั้นก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ลิงก์ตัว i ตอนนี้หรือว่าจะไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวหนึ่งใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับหรือเอาง่ายๆหนึ่งมีหลากหลายวิธีมากนะครับในการแก้ไขปัญหาเรื่อง Facebook นะครับให้ท่านผู้ชมไปที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดีแล้วเลือก playlist ที่เขียนว่า Facebook นะครับแล้วก็ไปเลือกแก้ไขปัญหาตามนั้นทั้งหมดได้เลยนะครับหนึ่งรวบรวมไว้แล้วนะครับเมื่อเข้ามาในหน้า Facebook เสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ขีด3ขีดมุมขวาบนครับถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างนะครับ เราเลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่การรักษาความปลอดภัย การเข้าสู่ระบบ ไปที่การเข้าสู่ระบบ เข้ามาในหน้านี้นะครับเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับก็คือรหัสผ่านปัจจุบันรหัสอะไรเราก็ใส่ลงไปอันนี้รหัสผ่านใหม่รหัสผ่านใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ว่ารหัสผ่านเก่าเราเป็นรหัสอะไรนะครับดังนั้นเราก็จะไม่สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้นะครับให้เรามากดตรงนี้ครับลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่นะครับ กดไปที่ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราเห็นนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะส่งรหัส OTP หรือรหัสยืนยันไปทางอีเมลหรือจะส่งไปทางเบอร์มือถือเราแบบนี้ครับเขาจะบอกใบ้มาแบบนี้นะครับเราก็เลือกเลยครับว่าเราจะส่งไปทางไหนนะครับถ้าท่านผู้ชมต้องการส่งไปทางไหนนะครับท่านผู้ชมก็เลือกนะครับแล้วกดถัดไปดูพอเป็นแนวทางนะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ย หนึ่งทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับให้ไปดูที่ช่อง YouTube ครูหนึ่งสอนดีแล้วเลือก playlist ที่เขียนว่า Facebook นะครับไปดูตามนั้นได้เลยนะครับเห็นไหมครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถดูรหัสผ่าน Facebook ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ